ສະບາຍດີ LT Vision ไทยเตรียมจัดมวยเชื่อมสัมพันธ์ 72 ปีที่สะหวันนะเขต นริศสิงห์หวังชา เจ้าของรางวัลผู้สนับสนุนวงการมวยดีเด่น งานยกย่องเชิดชูเกียรติวันมวยไทยแห่งชาติ ปี 2564 ยังคงเดินหน้าสร้างสรรค์อย่างต่อเนื่องครับ ล่าสุดสนับสนุนโปรโมเตอร์ณรงค์วัฒน์บัวมาศจัดแก้วฟ้าเอลนิโนชิงแชมป์สหพันธ์มวยแห่งเอเชีย หรือ ABF ในวันที่ 28 ตุลาคมที่จะถึงนี้ครับ เพื่อเชื่อมความสัมพันธ์ไทยลาวครบรอบ 72 ปี ไทยลาวเชื่อมความสัมพันธ์อันดีงามอย่างยาวนานและในวาระครบรอบ 72 ปี เสี่ยดำโปรโมเตอร์ณรงค์วัฒน์บัวมาศร่วมกับวัชรพงษ์ณกาฬสินธุ์ประธานอำนวยการจัดการแข่งขัน ทิพย์อักษรณกาฬสินธุ์ประธานดำเนินงานจัดการแข่งขัน จัดศึกมิตรภาพลาวไทย สู่บัลลังก์โลก และมวยไทยนานาชาติ พบกับการชกชิงแชมเปี้ยนสหพันธ์มวยโลก ABF รุ่นไลฟ์เวท 135 ปอนด์ระหว่างแก้วฟ้าต่อบัวมาศกับกัสติเอลนิโนนักชกจากอินโดนีเซีย และมวยรอบหมัดเด็ด P Speed Up 4 Man Tournament ในวันที่ 28 ตุลาคมนี้ครับ โดยถ่ายทอดสดทาง JKN 18 และช่องลาวสตาร์ตั้งแต่เวลา 18:15 น.ถึง 20:15 น.จากห้างไอเทคสะหวันนะเขตประเทศลาวด้านนริศเปิดเผยครับว่าโปรโมเตอร์ณรงค์วัฒน์กลับมาสร้างสรรค์วงการมวยโลกอีกครั้ง หลังจากสถานการณ์โควิดดีขึ้น ซึ่งตนพร้อมให้การสนับสนุนเต็มที่ครับ โดยเฉพาะการเป็นรายใหญ่ศึกมิตรภาพไทยลาวครบรอบ 72 ปี ตนขอแสดงความยินดีด้วย และเชื่อว่าแก้วฟ้ากับเอลนิโนจะเป็นคู่มวยที่เหมาะสม ใครจะเป็นแชมป์คนใหม่โปรดติดตามครับ แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี